ชมวันนี้เข้าเมืองค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดสดใน ตัวเมืองยูวัสกุลาค่ะ ภาคกลางที่ยายสนอยู่ค่ะ อันนี้ก็สายแล้วนะคะเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะเก็บแล้วค่ะ อันนี้แหละค่ะ พวกผักเห็นผักชีแล้วทีนี้ผักชีก็เขาก็จะเอาไปใส่ ยายสนมาใหม่ๆยายสนบอกว่าโอ้ยทำไมดอกผักชีเขาขายได้พี่ๆน้องๆค่ะ พวกดอกผักชีนะคะ ยายสนเห็นสามียายสนไปทำช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงแตงจะเยอะค่ะเขาเอาไปทำแตงดองเขาก็จะเอาดอกผักชีนี่แหละค่ะใส่ลงไป ยายสนถึงบอกว่าอุ้ยมาใหม่ๆทำไมดอกผักชีแก่แล้วทำไมเขาถึงขายได้ มันก็มีที่มาที่ไปค่ะเขาเอาไปทำอะไรยายสนก็อธิบายให้ฟังแล้วเนาะค่ะ ผักชีเป็นดอกแล้วค่ะ เอาไปใส่ที่ว่าในโหลแตงดองนั่นเองค่ะ อันนี้ภาษาฟินแลนด์หรือว่าภาษาฟินนิชบอกว่า จะเรียกกันว่าผู้นายูริเนี่ยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ แต่ภาษาอังกฤษยายสดไม่สามารถรู้ได้ว่ามันชื่ออะไรเนาะค่ะเนาะเราก็เอาภาษาที่ว่าเรา คุ้นเคยเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมันของเขาเองค่ะเขามีไร่มีสวนของเขาเองเขาก็จะมีแผงของเขาเขาก็จะเก็บมาขายแบบนี้แหละค่ะ เขาก็จะปลูกเป็นสวนผสมค่ะเล็กๆน้อยๆแล้วก็ได้มาขายในแผงของตัวเอง อันนี้จะเป็นฟักค่ะ เป็นฟักเป็นแฟงเป็นแตง มันเป็นกึ่งกลางนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะทำไมถึงบอกฟักชื่อของเขาก็เป็นฟักนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นฟักแตงค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ สามารถกินดิบได้ค่ะ เกสากุรปิสะชื่อของเขาค่ะ อันนี้จะเป็นหัวกึสกะการีค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนว่าเคยเอาไปทำส้มตำ มันก็จะเป็นแบบอีกหัวลั่นตูลั่นตูจะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนั้นทำส้มตำได้แต่อันนี้ยายสนคิดว่าทำได้นะคะเนาะ กึสกะการี อันนี้เขาจะเรียกแฮร์เนตเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะแฮร์เนตก็คือว่า เม็ดเดียวอันเดียวเท่าหลาย หลายเม็ดก็แฮร์เนต อันนี้เขาจะกินดิบค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะมาใหม่ๆยายสนก็ไม่รู้ก็เอาไปต้มกินเมล็ดของเขาเนาะค่ะเนาะเขาจะกินดิบๆสดๆแบบนี้แหละค่ะ แต่กินเมล็ดนะคะ แต่ฝักอ่อนของเขาก็เหมือนถั่วลันเตาบ้านเรานั่นแหละค่ะ ก็ถั่วลันเตานี่เองแต่มันมีหลายสายพันธุ์นั่นเองค่ะ พี่ๆน้องๆยายสนก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ คอแห้งคอเหี่ยวไปหมดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนเริ่มหนาวแล้วค่ะ ดอกไม้สวยมากค่ะ ดอกไม้สวยจริงๆค่ะ อันนี้เขาแต่งเอาเองนะคะ อันนี้จะมาจากของชาวบ้านค่ะ อันนี้ไม่ได้สั่งมาเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะทำไมถึงบอกว่าไม่ได้สั่งมา เพราะว่า ยายสนมีคนรู้จักอยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะ เขาก็ปลูกขายแบบนี้แหละค่ะ ปลูกสวนผสมของเขาเขาจะได้ขายในช่วงนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะจะเป็นดอกไม้ที่เขาปลูกเองในสวน แล้วเขาก็จะนำมาขายแบบนี้แหละค่ะ คนไหนมีสวนนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ แล้วก็เขาจะเช่าแผงขายเขาจะขายผสมผสานกันค่ะ อันนี้ก็เป็นผลไม้ชนิดที่ว่ายายสนปลูกไว้ที่บ้านนะคะเด้อ Musta herukka Onko oikein nimi? Musta herukka. Mä sanon ถามพ่อค้าว่าฉันพูดถูกไหม อันนี้จะเป็นของจากสวนของเขาเองค่ะ อยู่ที่นี่จะเป็นเมืองยูวัสกุลาเด้อค่ะเด้อภาคกลางของฟินแลนด์เป็นยูวัสกุลา ถามเจ้าของเขาแล้ว อันนี้เขาบอกว่าเขาปลูกเองทั้งนั้นค่ะ เป็น maanviljelijä ก็คือว่าการเกษตรของเขาเองค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ที่ว่าเขาปลูกมาขายเอง จะเป็นของเขาเองโดยตรงค่ะ มาจากสวนสดๆใหม่ๆเลยค่ะยายสนก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ นานๆยายสนจะได้เข้าเมืองกันสักที ก็ขออนุญาตได้รับอนุญาตจากเขาเลยค่ะ เขาบอกว่าถ่ายได้เลยยายสนก็เลยถือโอกาสถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะคะกะหล่ำปีอันนี้อร่อยมากค่ะ หัวใหญ่มาก เพราะว่ามันเหมาะกับอากาศบ้านของเขาเนาะอากาศเย็นเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะเขาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างแตกๆต่างๆ ขายเนาะค่ะ มีน้ำผึ้งด้วย มีทานตะวันด้วย อันนี้ดอกทานตะวันสวยงามมากค่ะ อันนี้มาจากสวนของเขาเองทั้งนั้นค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ นี่แหละยายสนก็ถ่ายทำมาให้ดู อันนี้เป็นบรรยากาศในตลาดค่ะ แต่ตอนนี้ก็สายแล้วค่ะ เขาใกล้จะเก็บแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้ยายสนก็นำคลิปแตกๆต่างๆ ใหม่ๆ มาฝากเด้อพี่ๆน้องๆ นานๆยายสนจะได้เข้าเมืองค่ะ เข้าแต่ป่า เข้าแต่ป่าถ่ายแต่บรรยากาศป่าๆมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมวันนี้เข้าเมืองค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะ เดี๋ยวยายสนเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ มาฝากในช่วงกลับบ้านค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เดินทางกลับบ้านด้วยกันค่ะ นานๆจะได้เข้าเมืองกับเขาสักทีพี่น้อง อยู่แต่ในป่าเดี๋ยววันหลังก็คลิปต่อไปก็เจอกันในป่าอีกเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีได้แล้ว <laughs> คุณตาก็ห่วงพี่น้องค่ะ บอกว่าฉันกำลังเลี้ยวรถ ชมเมืองด้วยกันค่ะ นานๆจะได้เข้าเมืองสักทีนะคะพี่ๆน้องๆ
ค่ะบางช่วงบางตอนยายสนจะยกกล้องขึ้นสูงนะคะเพราะว่ายายสนกลัวจะไปโดน เอาทะเบียนรถของเขานั่นเองค่ะ ที่เห็นหลังคาเขียวๆอยู่ซ้ายมือค่ะพี่ๆน้องๆอันนี้เป็นสถานีรถไฟหรือว่ารถบุสสีรถบัสนั่นเองค่ะ หลังสีเหลืองที่เห็นนี่จะเป็นสถานีรถไฟสมัยเก่าสมัยโบราณค่ะ ตั้งแต่ดั้งเดิมเนาะค่ะ คู่เมืองยิวัสกุลามาตั้งแต่เดิมค่ะ สะพานที่เห็นนี่ค่ะฝั่งซ้ายมือเราจะเป็นตัวจังหวัดถ้าเป็นขวามือเราจะเดินทางออกไปท่าเรือนั่นเองค่ะ เป็นท่าเรือของจังหวัดยิวัสกุลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟเราถ่ายทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่ๆน้องๆหรือว่ารถบัสรถบุสก็คือสถานีเดียวกันนั่นเอง ทางนี้จะเป็นทาง เบี่ยงออกมานะคะพี่ๆน้องๆค่ะเส้นทางไปสู่เฮลซิงกิหรือว่า ไปเมืองหลวงนั่นเองค่ะ แล้วก็จะสามารถไปได้โกปิโอด้วยค่ะก็คือเส้นทางไปโกปิโอหรือมิเกรีค่ะพี่ๆน้องๆโกปิโอจะเป็นภาคเหนือนะคะพี่ๆน้องๆภาคเหนือเราก็สามารถไป ออกจากยิวัสกุลาไปได้หลายเส้นทางค่ะ แล้วแต่จังหวัดเนาะค่ะพี่ๆน้องๆยายสนก็ถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมค่ะ อย่างเช่นจะเข้าเมืองหลวงค่ะไปเฮลซิงกิก็สามารถออกได้หลายเส้นทางค่ะ จะวิ่งผ่านไปตั้มปะเรนุ่นก็ได้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็ ออกไปได้อีกเส้นทางหนึ่งค่ะ เส้นทางนี้ก็จะเป็นถนนโกปิโอค่ะพี่ๆน้องๆ ก็จวนจะถึงหมู่บ้านของยายสนอยู่แล้วค่ะ ยายสนแอบถ่ายคุณตาไม่รู้ตัวค่ะ เพราะว่าคุณตาเคี้ยวขนมมาตลอดทางเลยค่ะ ยายก็ขำขำตอนแรกเห็นยายสนถือถุงขนมขึ้นมาดุยายสนว่าซื้อมาทำอะไรซื้อมาทำอะไรเสร็จแล้วเห็นไหมคะพี่ๆน้องๆค่ะยายก็อดขำไม่ได้ คุณตาเคี้ยวตลอดทางเลยค่ะ แกไม่รู้ตัวนะคะว่ายายสนแอบถ่าย หมู่บ้านที่ยายสนอยู่ค่ะจะเป็นตำบลก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีอนามัย มีธนาคาร มีสถานที่อำนวยความสะดวกให้เราหลายๆสถานที่ค่ะ
ถึงบ้านแล้วค่ะ เห็นไหมคะเมฆหมอกมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวฝนก็เทอีกแล้วค่ะ ฝนจะตกแล้ว Moi tulla. Joo, tule kaupungista. Joo.
ถึงบ้านแล้วค่ะ ก็ได้มาหลายอย่างอยู่ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะนี่แหละค่ะ เราทำเราหานี่เนาะค่ะเนาะปากท้องก็ต้องกินอยู่ที่ไหนเนาะค่ะเนาะก็ไปได้ข้าวมา5 กิโล ของใช้จิปาถะ <laughs> ไปซื้อของมา พวกนี้ค่ะ อันนี้ฮอทดอกของเขาอร่อยมากยายสนชอบพวกฮอทดอกพวกอะไรนี่ค่ะ เพราะว่าตลาดอยู่ใกล้บ้านก็มีค่ะ อันนี้เข้าเมืองไปก็เลยแวะซื้อได้ปลานิลมา2 ตัวด้วยค่ะ อันนี้ขนมจีนด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นขนมจีน อบแห้ง อันนี้จะเป็นปลานิลค่ะ ที่เขา แช่ฟิตเอาไว้ยายสนก็จะมาฟิตต่อแล้วก็จะทำกินสักตัวหนึ่งเอานึ่งใส่เห็ดเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะนี่แหละค่ะไปเก็บเห็ดมาก็อยากจะกินอร่อยอร่อยเหนื่อยๆมา ถ้าได้เข้าเมืองก็ไม่อดค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ แต่ว่ายายสนอยู่มาตั้ง30 กิโล ก็ถึงว่านานๆจะได้เข้าเมืองทีก็จะได้กินแบบนี้ทีก็เก็บภาพมาฝากเด้อค่ะ กำลังหิวมาค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ เราทอดหมูยายสนก็ทอดหมูให้คุณตา มันอันนี้ของเราก็มันจาก ผักสวนครัวของเราที่เราปลูกแล้วค่ะ คุณตาอันนี้ ต้มแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ คุณตาก็กำลังจะปอกแล้วก็เอาผัดใส่กระทะ ปนกับต้นหอมหัวหอม หิวค่ะพี่น้องค่ะมากินด้วยกันค่ะ บ้านเราจะหั่นออกจากตัวค่ะแต่บ้านเขาจะหั่นเข้าหาตัวแบบนี้ค่ะ เขาจะใช้มาตั้งแต่เด็กแบบนี้เขาก็เหมือนบ้านเรานะคะเขาก็ หั่นของหรือว่าปอกผักปอกอะไรผลไม้เขาจะดันออกไปข้างหน้าไม่เป็นเหมือนพวกเราเขาจะดันเข้ามา หาตัวแบบนี้ค่ะ นั่นแหละยายสนถึงบอกว่า <laughs> มันกลับกันทุกอย่างพี่น้องจ๋า คุณตาก็จะตามไปด้วยหัวหอมค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อที่ว่าเราทอดสเต็กแล้วนะคะเนาะ นี่แหละค่ะเราถึงบอกว่าอาหารของพวกเราจะจัดเก็บไว้กินแบบนี้แหละค่ะตอนแรกก็ทำสเต็กกินอีกรสชาติหนึ่งแบบหนึ่งทีนี้ก็มันที่ต้มสุกแล้วค่ะก็เอามาผัดปนกันแบบนี้แหละค่ะ <laughs> พี่น้องจ๋าอดขำไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงยายสนหัวเราะนี่ไม่ใช่ยายสนเลย <laughs> ทำไมถึงบอกว่าหัวเราะโอ้ยจะปิดคลิปสักหน่อยพี่น้องเอ้ยจะปิดคลิปสักหน่อยคุณตามาจากเมืองได้เหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋าทำไมถึงบอกว่าบ้านเราเสือตัวเก่าพี่น้องนะชอบตัวไหนใส่ตัวนั้น <laughs> ชอบตัวไหนใส่ตัวนั้นพอมาเห็นไหมคะลงรถเมื่อกี้ลงรถมา
Kyläpaita ja kotipaita erikseen.
<laughs> ชุดไปเที่ยวก็ <laughs> เข้าใจไหมคะแกบอกว่าชุดไปเที่ยวก็ชุดอยู่บ้านเอริกเสียก็คือว่า คนละอย่างคนละแบบกันเมื่อกี้รอนิดนึงได้ใส่เสื้อแดงพอมาถึงบ้านพี่น้องก็รีบเปลี่ยนเหมือนบ้านเราพี่น้องนั่นแหละยายสนถึงเก็บภาพมาฝากพี่ๆน้องๆหลายๆคลิปหลายๆวิดีโออยากให้พี่น้องมีความสุขแล้วก็อยากให้พี่น้องได้ดูได้ชมว่าเราอยู่กันแบบไหนคะอยู่ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะเพราะว่าพวกเราอยู่ชนบทเดี๋ยวจะว่าอุ้ยเขาเป็นฝรั่งเขาเป็นฝรั่งเขาจะต้องหล่อตลอดกาลเขาจะต้องเท่ตลอดกาลไม่เป็นอย่างกันนั้นค่ะสำหรับครอบครัวของยายสนนะยายสนไม่ก้าวก่ายของคนอื่นค่ะพวกเราจะอยู่กันแบบนี้ค่ะนี่ยายสนก็จะเปลี่ยงออกคือกันพี่น้อง <laughs> ถึงบอกว่าเสื้อผ้าซื้อมาจากบ้านเองให้แต่ไม้แขวนเสื้อใส่พี่น้องให้แต่ไม้แขวนเสื้อใส่จริงๆนะเดี๋ยวก็ให้ไม้แขวนเสื้อใส่อีกแล้วนี่ค่ะพี่น้องเพราะว่ากลับมาจากเมืองเหมือนบ้านเรานะคะอันไหนสวยๆงามๆเวลานั่นก็ใส่ไปธุระ พอถึงบ้านเราก็ใส่ธรรมดาปกติจริงๆค่ะพี่ๆน้องๆเอาสำหรับคลิปนี้มันก็จะยาวเด้อค่ะพี่ๆน้องๆยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาค่ะกราบขอบคุณมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหิวเข่าพี่น้อง <laughs> คนเฒ่าหิวเข่า <laughs>
<laughs> มาเด้อมาเป็นหมู่กันพี่น้อง <laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ